ห้องเซีห <ž lasting noise> ้องอันนี้อันนี้รถเนี่ยผมมาทามาทามะคับมาแล้วทีนี้แล้วทีนี้ไปดูห้องตามแล้วทีนี้แบตมันโมดมันรั้งผมเลยอแปะตอกกจ่าดแล้วใคก็รถผมไง

รถแบตเตอรี่อะไรแบตเตอรี่ผมเนี่ยไปราดูรถดิแบตเตรี้อง่ถแบตเตอรี่อ่อ่อ่กอ่ะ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 อ่าอ่ะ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 อ่อ่ะอ่ะอ่ะอ่อ่ะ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 อ่อ่ะอ่อ่ะอ่ะ่อ่อ่ะอ่่ะอ่ะอ่ตอ่อ่ะอ่อ่ะอ่ะอ่ตอ่ะอ่อ่ะอ่รอ่ะอ่อ่่อะ่อ่่อ่่อะ่อ่อ่อ่ะ่อ่่อ่่ แล้วคังนี้ครับมีห้งผมเนี่ยเด้วครับเนี่ยนครารนั้นมีคนพอไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้้งที่เราพอเออเดี

ขับถผมขับรถถิ่งมาเนี่ยขับรถถิงมาผมก็นี่มีเป๊แก๊ก็ยังอยู่นี่เนี่ยผมผมมาเดินดูมีใีิโก้มตรงไหนแบบไม่ใช่ก็คือ ที่มันเลื่อยนี่ันไปยืมแบดมาอมันเพื่อนเือยกันที่มันหลังจากถอนเราไปไหนเดี๋ยวเชิญไปโรงพกตอนี้ไปหอพบไปเอออาเรทางเมียไปเอออากรด้วยใ่ขับรถกันไหนไป